สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องและเพื่อนๆทุกคนเลยนะจ้า พ้อกันอีกแล้วกับช่องอีหล่าหมอนกิ่ว <laughs> ค่ะพี่น้องจ้า มื้อนี้เจอกันอีกแล้วกับมุมเก่ามุมเดิม <laughs> ใต้ต้นม่อน มื้อนี้สิพามาเฮ็ดหยังรู้บ่จ้า นี่ เตรียมไว้แล้ว สิพามาเฮ็ดน้ำตาลเคี่ยวพี่น้อง น้ำตาลเคี่ยวว่าจะใส่ส้มตำใส่ยำ ส้มตำก็ใส่ได้ ยำก็ใส่ได้ แต่ว่าอันเคยเฮ็ดไปหลายเทื่อแล้ว แต่ว่ามีคนถามมาว่าใส่อิหยังเท่าใด มันบ่ทันได้ละเอียดปานใด มื้อนี้เลยสิพามาเฮ็ดแบบละเอียด แล้วก็บอกส่วนผสมทั้งหมดเลยว่าสิใส่อิหยัง แต่ว่ามันแซ่บแซ่บพี่น้อง <laughs> ส่วนผสมเฮาก็บ่มีหยังหลายค่ะ สามสี่อย่าง เดี๋ยวพร้อมแล้วเฮาไปลงมือเฮ็ดกันเลยเนาะค่ะเนาะ ไปเลย ไป มื้อนี้ก็เฮ็ดเตาถ่านคือเก่าล่ะจ้า ตั้งหม้อเลยเนาะค่ะ ขั้นตอนแรกเด้อพี่น้องเด้อ ใส่น้ำเด้อค่ะ น้ำเปล่าตวงไว้ อันนี้ประมาณครึ่งลิตร มื้อนี้ให้ใส่อันนี้เด้อค่ะ น้ำบัก เอ้ย อิหยังเกาะ บักขามเปียกพี่น้อง บักขามเปียกอันนี้เฮาก็ประมาณ 1 ขีด 1 ขีดเด้อพี่น้องเด้อ บัดนี้เฮาก็สิรอให้บักขามเปียกมันจนว่าละลาย จนว่ามันเปื่อยแม่พี่น้อง รอจนมันเปื่อยเลยค่ะ จ้าพี่น้องจ้า น้ำมะขามเปียกก็น่าจะเปื่อยแล้วเด้อค่ะ ส่วนผสมถัดไปเฮาใส่น้ำกระเทียมดองนะคะ ใส่ทั้งหัวลงไปเลย ใส่น้ำกระเทียมดองแก้วหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ แก้วละ 7 บาทแหม <laughs> ซื้อมาจากตลาดนั่นแหมพี่น้อง นั่นแหละ ใส่ลงไปในทั้งหัวเลยเด้อค่ะ เพราะว่าเฮาสิเอาไปปั่นอยู่ เป่าให้เฮาก็ต้มไปเลยบัดนี้ เปื่อย อันการที่เฮาต้มน้ำกระเทียมดองกับไอ้บักขามเปียกก่อนนี่ เพื่อจะให้กลิ่นมันระเหยออกไปก่อนเด้อค่ะ อย่าฟ้าวใส่ส่วนผสมของน้ำตาลเด้อพี่น้องเด้อ นี่แหละ เดี๋ยวเฮารอมันแบบว่ากลิ่นให้มันเหยออกก่อน ส่วนผสมถัดไปสิเป็นเกลือเด้อค่ะพี่น้อง เกลือแกงบ้านเฮานี่แหละ ใส่ 2 ช้อนโต๊ะค่ะ 2 ช้อนโต๊ะนะคะ ละลายเข้าไปกับอันนี้เลย กับน้ำมะขามเปียกไปเลยค่ะ มะขามเปียกคันเฮาเอาในออกแล้วเฮาก็ปั่นได้เลยเด้พี่น้อง เฮาบ่ต้องไปตวงออกอีกก็ได้ ใส่ทั้งเนื้อทั้งตอนมันไปพร้อมนี่นะ <laughs> จ้าพี่น้อง มันเริ่มเดือดแล้วเด้อค่ะ น้ำมะขามเปียกกับกระเทียมดองเปื่อยแล้วพี่น้อง อันนี้เด้อค่ะ มื้อนี้ใส่เป็นน้ำตาลมะพร้าวผสมน้ำตาลอ้อย ยี่ห้อเก่าล่ะค่ะ สำหรับผู้ใดที่แบบว่าหาซื้อแนว หาซื้อน้ำตาลยากเขาก็นี่แหละ ใส่ยี่ห้อนี้ค่ะ ใส่ไปเลยค่ะ 1 โล น้ำตาลที่มันผสมน้ำตาลอ้อยมันสิหอมเด้อค่ะพี่น้อง หอมแล้วก็แบบกลมกล่อมแหม มันสิบ่หวานแบบแสบคอแหม หวานนวลๆ เนี่ยค่ะ เฮาก็เคี่ยวไปจนน้ำตาลมันละลายเด้อค่ะ เคี่ยวจนน้ำตาลละลาย ใส่น้ำตาลลงไปแล้วเราก็ค่อยเติมน้ำเปล่าอีกเด้อค่ะ เมื่อกี้ใส่ไปถ้วยหนึ่งแล้วเด้อค่ะพี่น้องแล้วก็อันนี้ถ้วยที่สองเด้อค่ะ กะสิบอกส่วนผสมของพี่น้องเลยก็คือ ส่วนผสมมันสิมี มะขามเปียก1 ขีดเนาะค่ะน้ำตาล1 โลน้ำกระเทียมดอง1 แก้ว เกลือ2 ช้อนโต๊ะพี่น้องแล้วก็น้ำเปล่าประมาณ1 ลิตรค่ะน้ำเปล่า1 ลิตรอันนี้คือกรณีที่เราอยากให้มันบ่เหนียวข้นคักเด้อค่ะ ค่ะใส่น้ำตาลอันนี้แล้วเราก็ใส่น้ำตาลทราย1 ทัพพีเด้อค่ะประมาณ1 ขีดเนาะค่ะอันนี้คือเพิ่มความหวานแบบให้มันอีกหน่อยนึงค่ะ น้ำตาลทรายมันสิหวานหวานแห้งแต่ว่าน้ำตาลมะพร้าวมันสิหวานหอมค่ะ เขาเอาใส่ผสมกัน เอาเข้าไปไอ้ใส่น้ำเปล่านี่มันแล้วแต่ความมักของพี่น้องเด้อค่ะว่าเฮาสิเอาแบบเหนียวคักบ่ถ้าเฮาอยากได้เหนียวคักๆก็ใส่น้ำหน่อยๆแต่ว่าถ้าสูตรที่ของอีหล่าหมอนกิ่วนี่คือ น้ำ1 ลิตรค่ะต่อน้ำตาล1 โลนี่แหละพี่น้อง โอ้ยเตากัน <laughs> เตากันสิห้างแล้วบัดนี้โยกเยกโยกเยกโยกโอ้ยมันถือฝนเอาเขาโฮมบ่ทันมื้อนั้นฝนตกมื้อต้มปลาแดกกันไหมพี่น้อง <laughs> พี่น้องเบิ่งไปคลิปต้มปลาแดกอะล่าสุดอะแซ่บแซ่บเดี๋ยวไปเฮ็ดตามเด้อ ตอนเคี่ยวไปพี่น้องให้ใส่ไฟอ่อนถึงปานกลางเด้อค่ะอย่าให้มันฟดแห้งเด้อค่ะ ให้มันเป็นนี่คาราเมล มันก็เลยฟองมันก็สิขึ้นขอบหม้อหน่อยนึงค่ะ อย่าให้มันฟดแห้งเด้อค่ะ แค่นี้ก็ได้การแล้วเด้อค่ะละลายเบิดแล้วเดี๋ยวเราเอาไปพักไว้ให้มันเย็นก่อนเด้อค่ะแล้วค่อยไปปั่นเนาะ ไปค่ะแล้วแล้ว ต้มแล้วล่ะปิดฝาออกเลยค่ะ จ้าพี่น้องจ้า ภารกิจการต้มเฮาก็เรียบร้อยแล้วเด้อค่ะเดี๋ยวต่อไปบัดนี้ขั้นตอนนี้เฮาสิเฮ็ดเป็นน้ำตาลเคี่ยวคาราเมลที่มันข้นๆเหนียวๆไหมค่ะโดยการเอามาปั่นเด้อพี่น้องเด้อเทใส่เครื่องปั่นเลยเด้อค่ะ อันหาแนวห่วงค่ะพี่น้องมันสิย่อย นั่นว่าแล้ววะ สิย่อยอ่ะคนละเครื่องเอาเจ็ดละเครื่องกันเห็นบ่ตะปานนั้นก็ย่อยตะปานนั้นก็ย่อย <laughs> นี่ค่ะเอามาปั่นเลย เอาแบบเนียนๆเลยเด้อค่ะ เรียบร้อย รอบแรก เอาสิมาเบิ่งมาเท ขออนุญาตลุกขึ้นแล้วค่ะ เอาไปเท เป็นเนื้อเนียนๆจังซี่ค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง ปั่นเรียบร้อยแล้วเด้อค่ะ อันเคี่ยนใส่ชามใหญ่มื้อนี้ เมื่อกี้มันบ่เบิด
โอเค
แล้วก็อันนี้เฮาก็สิกรอกใส่ขวดพร้อม นี่ มันก็สิเป็นเนื้อเนียนๆ จั่งซี้เลยค่ะ โอ้ย พี่น้อง มันแซ่บ มันหอม นี่นะคะ เดี๋ยวตอนแรกเฮาขออนุญาตกรอกใส่ขวดที่นี่ไว้ก่อน เก็บใส่กล่องเด้อค่ะ เก็บจั่งซี้เด้อค่ะพี่น้อง แล้วก็ใส่ตู้เย็นไว้บัดนี้ กินได้เป็นเดือนค่ะ เดือนกว่าพุ้นละ เรียบร้อยแล้วพี่น้อง ภารกิจจ้าพี่น้องจ้า กะเสร็จเรียบร้อยแล้วเด้อค่ะ ภารกิจของเฮา น้ำตาลเคี่ยวสูตรใส่ยำแล้วกะตำทะเลค่ะ อันนี้เฮ็ดไว้กินได้โดนเด้อค่ะ ประมาณเดือนกว่าพี่น้อง น่าจะเดือนกว่านะคะ เก็บใส่ตู้เย็นไว้ คลิปนี้กะละเอียดยิบเลยเด้พี่น้อง <laughs> เฮ็ดตามได้เลยค่ะ เฮ็ดไว้ถ้ากิน ไว้ถ้าขาย แซ่บแซ่บ แซ่บอีหลีนี่ เห็นบ่ อันนี้กะเก็บไว้ อันคันกินยำดูกะ <laughs> ขวดนี่กะคันเฮ็ดหลายๆกะประมาณสี่เทื่อ สี่เทื่อพอบ่บุ สามเทื่อ เอาคันซ้ำแบบจั่งซี้ นี่ล่ะค่ะ พาพี่น้องมาเฮ็ด บ่ว่าอย่าว่าสอนเนาะพี่น้องเนาะ มาบอกต่อค่ะ มาพาเฮ็ดส่ำนี้ล่ะ น้ำตาลเคี่ยวไว้เฮ็ดยำ ไว้ถ้าเฮ็ดยำนะคะ กะสำหรับคลิปนี้ถ้าผู้ใดมักกะฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วกะกดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องอีหล่าหมอนกิ่ว เพื่อสิเฮ็ดคลิปดีๆต่อไปแหน่เด้อค่ะ ขอลาพี่น้องไปส่ำนี้ค่ะ สวัสดีจ้า
อีหล่าหมอนกิ่ว